สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ ยี่สิบสาม ในบทที่หนึ่งนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว อ่า น้องคนสุดท้องของเราก็กำลังจะเอาชนะได้นะครับ แล้วก็จะถึงคู่ของหลินต้งเราแล้ว เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ ตอนสุดท้ายเจอค้อนห้าวเทียนเข้าไป <laughs> ไม่ใช่ ค้อนเก้าเซียนนะครับ บทที่หนึ่ง คู่สุดท้าย ปัง ร่างของเทิงซันถูกฝังลงกับพื้นดินอย่างน่าสมเพชขณะที่รอยแตกร้าวกระจายไปทั่วสารทิศทั้งบริเวณตกอยู่ในความตื่นตะลึงสายตาหลายคู่อัดแน่นด้วยความตกใจถึงขีดสุดเมื่อจ้องเขม็งกับฉากเบื้องหน้าเทิงซันแพ้จริงเหรอทุกคนหันหน้ามองคนอื่นๆแล้วก็เห็นอาการตกใจอย่างคาดไม่ถึงของกันและกันพวกเขาจินตนาการไม่ออกเลยว่าเสาเทวะเต่าดำที่เป็นอาวุธล้ำฟ้าประเภทป้องกันจะได้รับความเสียหายจากกระบวนการจู่โจมจากเซียวเหยียนได้นี่คือสิ่งที่จอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนก็ยากจะประสบความสำเร็จเช่นกัน ผู้บัญชาการเหยียนทรงพลังจริงๆความเงียบกินเวลานานก่อนที่บุคคลจะได้สติเกิดความชื่นชมในหัวใจของพวกเขาโดยไม่รู้ตัวเซียวเหยียนอาจจะเป็นจอมยุทธเอาชนะอาจจะเป็นจอมยุทธที่มีขุมพลังสื่อเสวียนสามารถเอาชนะขุมพลังจ้วนหลุนได้ทั้งๆที่เขามีเอามีขุมพลังแค่สื่อเสวียนขั้นปลายเท่านั้นแม่ <laughs> ถ้าข่าวนี้กระจายออกไปชื่อเสียงของเซียวเหยียนจะพุ่งขึ้นฟ้าราวกับพลุแตกเลยทีเดียว เขาชนะเหรอสามผู้บัญชาการปีศาจใหญ่อึ้งไปเช่นกันไม่นานการแสดงออกของพวกเขาก็เปลี่ยนเป็นประหลาดใจอย่างรวดเร็วไม่มีใครคาดคิดว่าจอมยุทธคนแรกของสมาพันธ์ใหม่ที่ได้รับชัยชนะไม่ใช่พวกเขาสามคนที่อยู่ในระดับจ้วนหลุนแต่เป็นเสี่ยวเหยียนที่อยู่ระดับสื่อเสวียนขั้นปลายเท่านั้นแม้ว่าพลังท่วมท้นก่อนหน้าของเสี่ยวเหยียนจะไม่อ่อนด้อยไปกว่าพวกเขาแต่ก็ยังยากที่จะเอาชนะเชิงซันไม่มีใครคาดคิดว่าอาวุธล้ำฟ้าระดับป้องกันสุดยอดจะถูกทำลายอย่างสมบูรณ์จากการโจมตีไม่กี่ครั้งของเสี่ยวเหยียน ลูกปัดสีดำมันคืออะไรกันแน่นะสามผู้บัญชาการปีศาจใหญ่มองหน้ากันแสงสีดำที่ปะทุขึ้นจากลูกปัดก่อนหน้าเต็มไปด้วยพลังกัดกร่อนสุดพรรณนาคล้ายกับความมืดมิดที่คลืบคลานกัดเซาะทุกซอกทุกมุมของโลกได้หลินต้งหัวเราะเบาๆไม่ได้อธิบายอะไรลูกปัดสีดำก็คือลูกปัดปราบปีศาจที่เขาได้รับจากราชินีรัตติกาลเขาเหลือมาสองลูกจากการช่วยเหลือเผ่ามังกรและทะเลหมอกปีศาจก่อนหน้าที่ประลองนั้นหลินต้งมอบลูกปัดลูกหนึ่งให้เสี่ยวเหยียนนี่ช่วยเขากำชัยชนะมาได้ ชนะรอบนี้เท่ากับเราแพ้สองรอบ เสมอหนึ่งชนะหนึ่งดูท่าว่าการต่อสู้รอบสุดท้ายจะเป็นตัวตัดสินผลลัพธ์ทั้งหมดแล้ว เทียนหลงมองไปที่หลินตงจากนั้นเหลือบมองขุนพลที่แข็งแกร่งที่สุดของเขตภูเขามังที่ยังไม่ได้แสดงฝีมือ ในที่สุดเขาก็หัวเราะเสียงขมขื่นพลางพูดเสียงต่ำหลินตงพวกเรารู้สึกภูมิใจมากที่สามารถเอาชนะศึกเวหะจากพวกภูเขามังได้รอบหนึ่งแต่ไม่มีใครต่อว่าอะไรหรอกหากเราจะปราชัยในวันนี้ไม่ว่าอย่างไรพลังของเขตภูเขามังก็มีมากล้นขณะที่หมู่ตึกจตุรสารเป็นเพียงสมาพันธ์เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาใหม่ชื่อเสียงของเราขุนพลขจรกระจายไปทั่วเขตแดนจากมุมมองการต่อสู้ครั้งนี้ถือว่าไม่ยุติธรรมกระนั้นหมู่ตึกจตุรสารก็ยังสามารถเอาชนะถึงรอบหนึ่งในสถานการณ์ที่ล่อแหลมได้ซึ่งก็เป็นความจริงมากพอที่จะพิสูจน์พลังของเขาได้ดังนั้นคงไม่มีใครปากมากกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นมาหรอก ที่ข้างๆกุยเตียวและจิงหยวนพยักหน้าเห็นด้วยกับความคิดนี้แม้ว่ายังเหลือรอบสุดท้ายของศึกเวหะนี้ทว่าพวกเขากำลังจะแพ้แล้วถึงพวกเขาจะมีความหวังเล็กๆว่าหลินโต้งจะสร้างปาฏิหาริย์และปิดฉากศึกเวหะลงได้แบบเสมอตัวแต่ยังไงหมู่ตึกจตุรสารก็นับว่าแพ้อยู่ดี ฮ่าศึกยังไม่ทันจบเลยรีบนักศพกันนักเล่าหลินโต้งหัวเราะเบาๆแล้วหยุดพูดไปชั่วครู่ก่อนจะเม้มปากและพูดว่า ถ้าข้าชนะรอบสุดท้ายนี้เราก็ยังจบศึกเวหะด้วยการเสมอไม่ใช่เหรอลินต้งสัมผัสได้ว่ารอบด้านเงียบกริบเมื่อประโยคดังกล่าวจบลงเขาเอียงหัวมองไปที่สามผู้บัญชาการปีศาจใหญ่ที่มีอาการอึ้งจากนั้นพวกเขาก็ได้สติส่งเสียงหัวเราะกระอักกระอ่วน หลินต้ง ขุนพลอาถรรพ์หลัวทงเป็นผู้นำแข็งแกร่งที่สุดของเขตภูเขามังนอกจากนี้ยังมีสมาชิกของเผ่าเก้าปักษาอมตะซึ่งหมายความว่าพลังการต่อสู้มีมากถึงระดับไร้ขีดจำกัดเลยทีเดียวไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเอาชนะลินต้งเข้าใจดีเมื่อได้ยินดูเหมือนพวกเขาไม่มีความหวังอะไรเลยสุดท้ายเขาก็ต้องยอมรับว่าชื่อเสียงของขุนพลอาถรรพ์เหนือล้ำกว่าใครแม้ว่าเขาจะมารู้ขุมพลังสื่อเสวียนขั้นกลางระยะปลายสุดแต่ก็ยังมีช่องว่างของพลังอยู่มากความแตกต่างนี้เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เรื่องที่จะถมให้เต็มได้ฮะ แน่นอนว่าถ้าหลินต้งชนะลั่วทงได้จริงๆศึกเวหานี้ก็จะจบลงด้วยการเสมอเวลานั้นเขตภูเขามังก็จะถอนตัวออกไปอันตรายที่หมู่ตึกจตุรสารกำลังเผชิญก็ได้รับการแก้ไขไปด้วยเทียนหลงหัวเราะ แต่เจ้าควรระวังตัวนะหลินตงเป็นการดีที่จะยอมรับว่าแพ้หากเราสู้ไม่ได้การแพ้เขตภูเขามังไม่ใช่เรื่องน่าอายสำหรับพวกเรา เออข้าจะทำให้ดีที่สุดละกันหลินต้งพยักหน้าจากนั้นเงยหน้ามองชายหนุ่มที่ยืนอยู่หน้าสุดของฝั่งเขตภูเขามังเขากำมืออย่างช้าๆไม่ง่ายเลยที่จะสร้างสมาพันธ์หมู่ตึกจตุรสารขึ้นมาได้ถ้าพวกเขาต้องแตกแยกกันอีกครั้งหนึ่งความพยายามทั้งหมดก่อนหน้าก็จะกลายเป็นอากาศธาตุนี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาอยากเห็น พี่ใหญ่เซียวเหยียนกลับมาภายใต้ความสนใจจากสายตาโดยรอบ บนใบหน้ายังมองเห็นรอยเลือดซึ่งตอนนี้มีความเร่าร้อนเต้นระลิกอยู่ด้วย ในที่สุดเขาก็สามารถต่อกรกับขุนพลของเขตภูเขามังได้ ไม่เลวเลย ลินต้งหัวเราะ ไม่มีใครหาข้อผิดพลาดกับการทำหน้าที่ของเซียวเหยียนได้ พี่ใหญ่ ข้าคิดว่าเราต้องพึ่งพาความสามารถของท่านอีกครั้ง เซียวเหยียนเปิดปากเป็นรอยยิ้ม ตรงกันข้ามกับสามผู้บัญชาการปีศาจใหญ่ เซียวเหยียนมีความเชื่อมั่นล้นปรี่ต่อลินโต้งไม่เคยเปลี่ยนแปลง แม้ว่าขุนพลอาถรรพ์ลั่วทงจะเป็นจอมยุทธที่แข็งแกร่งที่สุดของเขตภูเขามัง แต่เขาไม่เชื่อว่าการที่หลินโต้งมีเพียงขุมพลังสื่อเสวียนขั้นกลางระยะปลายสุดจะทำให้เขาแพ้ ที่ด้านข้างพวกเทียนหลงหัวเราะขมขื่นในใจ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่เข้าใจว่าความเชื่อมั่นของเซียวเหยียนมาจากไหนกันทว่าหลินโต้งไม่พูดอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาตบแขนเซียวเหยียนและก้าวไปข้างหน้า อึดใจก็ปรากฏตัวบนลานประลองขนาดมหึมา ดวงตาสีดำสนิทมองไปทางฝั่งเขตภูเขามัง ดงอสูรพันปีที่เกิดเสียงอื้ออึงเนื่องจากการพ่ายแพ้ของเทิงซันก็เงียบกริบลงอีกครั้ง ดวงตามากมายจับจ้องไปที่ร่างสูงโปร่งแบบอธิบายไม่ได้ หลังจากประสบการณ์รอบก่อนที่เซียวเหยียนพลิกสถานการณ์จนเอาชนะได้ ก็ไม่มีใครกล้าประมาทพลังของสองผู้นำกองทัพสายฟ้าฟาดอีกแล้ว ยิ่งกว่านั้น ในฐานะผู้สังเกตการประลองในครั้งนี้ การได้เห็นสถานการณ์พลิกคว่ำพลิกหงายก็น่าตื่นเต้นนัก พวกเขาต้องการทราบว่าสมาพันธ์หมู่ตึกจตุรสารที่ก่อตั้งใหม่จะสามารถใช้ศึกครั้งนี้ เพื่อพังงาดขึ้นเมื่อเผชิญหน้ากับแรงกดดันของเขตภูเขามัง หรือจะเปล่งแสงวูบวาบและจางหายไปเหมือนผีพุ่งใต้ คาดไม่ถึง ที่พวกหมู่ตึกจตุรสารนั้นจะมีความสามารถขนาดนี้ เทิงเฟิงสั่งผู้ใต้บังคับบัญชา พาเทิงซันกลับมา เมื่อเขาเห็นสภาพหน้าอนาถของอีกฝ่าย ใบหน้าของเขาก็มืดครึ้ม ตอนแรกพวกเขาคิดจะขยี้พวกหมู่ตึกจตุรสารได้ เมื่อพวกเขาชนะ แต่ผลลัพธ์ออกมาเหนือความคาดหมายจริงๆ ลูกปัดสีดำเมื่อครู่ ประหลาดมากเลย เทิงซันกราดฟันกรอด การป้องกันของเขาแข็งแกร่งและดีที่สุดในหมู่สี่พี่น้อง แต่ก็ยังถูกทำร้ายอย่างสมบูรณ์โดยแสงสีดำปริศนา ไม่ต้องหาข้อแก้ตัวสำหรับการแพ้หรอก หลัวทงแสดงออกมาอย่างไม่แยแส เขาย่างก้าวออกไป แต่นั่นก็ไม่สำคัญ ข้าจะเป่าความหวังเล็กๆนี่ซะ ข้าละชอบนัก ที่จะทำให้ผู้อื่นสิ้นหวัง ที่ด้านข้าง พี่น้องทึ่งพยักหน้า จากนั้นก็หันมองร่างสูงโปร่งก่อนจะหัวเราะเยาะเย้ย <laughs> ช่างน่าสงสารจริงๆ พวกเขารู้ซึ้งดีว่าแม้ลั่วทงจะสุภาพ แต่ทักษะของเขาโหดเหี้ยมที่สุดในบรรดาขุนพลทั้งห้า เมื่อไรที่เขาเข้าชิงชัย ดูเหมือนว่าชายหนุ่มที่ชื่อหลินต้งจะไม่มีโอกาสถอนตัวอีกแล้ว สายตาบนท้องฟ้ารวมตัวกันที่ลั่วทงที่เขากำลังก้าวย่างออกมาอย่างช้าๆ เขายกหัวขึ้น แววตาฉายความไม่แยแสจ้องมองไปที่หลินต้ง ฉับพลันร่างเขาก็เคลื่อนมาปรากฏตัวบนลานประลอง ลินต้งจ้องมองรั่วทงที่สวมชุดสีเขียวเบื้องหน้าขณะที่ร่างเกร็งขึ้นนั่นเพราะเขาสามารถตรวจพบไออันตรายที่กระจายออกมาจากร่างของอีกฝ่าย ข้าไม่เคยเมตตากับคู่ต่อสู้แต่ข้ามักจะให้โอกาสกับคู่ต่อสู้เสมอก่อนเปิดศึกว่าจะเลือกยอมจำนนหรือ รั่วทงจ้องมองหลินต้งเขม็งมุมปากของเขาบิดเป็นมุมโค้งอย่างเยียบเย็น หรือตายเมื่อคำพูดนี้หลุดออกจากปากทุกคนรู้สึกถึงจิตสังหารรุนแรงที่แผ่ซ่านออกมาจากร่างของลั่วทง บอกสิว่าเจ้าเลือกอะไร ริ้นสีแดงเลือดของลั่วทงแลบเลียริมฝีปากเขามองหลินต้งด้วยท่าทางโหดร้ายราวกับแมวหยอกหนูดวงตาดำสนิทของหลินต้งก็จ้องมองรั่วทงเช่นกันรอยยิ้มปรากฏอย่างรวดเร็วบนใบหน้าอ่อนเยาว์ โอ้ แกนี่มันเพ้อเจ้อจริงๆ หืมผู้ชมที่รอคอยคำตอบของหลินต้งก็รู้สึกช่วยไม่ได้แต่ละคนกลั้นเสียงที่เล็ดลอดออกมาจากปากชายคนนี้กล้าแย่รั่วทงให้โกรธในเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้ด้วยช่างเป็นคนบ้าบินยิ่งหนักทว่าที่ทำให้ศึกครั้งนี้สนุกขึ้นไปอีกหลายส่วน ไอ้ไอ้นี่มันปากจัดเปลือกตาของพวกพี่น้องเทิงกระตุกโดยไม่รู้ตัวไอ้บ้านี่มารนหาที่ตายชัดๆใบหน้ารั่วทงนิ่งสนิทราวกับเขาไม่ได้รู้สึกโกรธลินต้งเขาพยักหน้าก่อนที่มือทั้งสองข้างจะเคลื่อนออกมาช้าๆจากแขนเสื้อขณะที่แสงแตกแขนงเป็นประกายวูบไหวนิ้วทั้งสิบนั้น แล้วแก จะเสียใจปัง ทันใดนั้นพายุแสงโชติช่วงก็กระจายออกมาจากร่างของเขาอย่างรวดเร็วพลังหยวนยิ่งใหญ่ดูเหมือนจะทำให้ท้องฟ้าถูกอัดแน่นไปด้วยแสงโลกทั้งใบเหมือนจะสว่างไสวขึ้นทว่าภายใต้แสงพวกนี้กลับมีกลิ่นอายความตายแฝงอยู่ชัดเจนว่าขุนพลอาถรรพ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในเขตภูเขามังต้องการกำจัดหลินต้งให้สิ้นซากฮ่าหลินต้งจ้องมองไปที่รัศมีพลังที่ท่วมท้นตรงหน้าก่อนจะสูดลมหายใจลึกสุดปอดสีหน้าของเขาเคร่งเครียดลงหลายส่วนจากนั้นผิวกายของเขาก็เปลี่ยนเป็นผลึกแก้วใสโฮก เสียงคำรามมังกรที่ต่ำลึกดูเหมือนจะมีต้นกำเนิดในยุคโบราณก็ดังขึ้นจากภายในร่างของหลินต้งแม้แต่โครงกระดูกของเขาก็ดูเหมือนจะดิ้นพล่านขึ้นมารัศมีพลังที่ไม่เคยมีมาก่อนพลุ่งพล่านในร่างราวกับกระแสน้ำเชี่ยวกรากเลยทีเดียวปัง มือทั้งสองข้างของหลินต้งกำขึ้นมาฉับพลันขณะที่ดวงตาสีดำสนิทฉายประกายคมกริบความแข็งแกร่งของกระดูกมังกรระดับเทวะแสดงให้เป็นที่ประจักษ์แล้ว มาดูซิว่าเจ้ามีความสามารถทำร้ายข้าได้หรือไม่โอ้โหเสียงคำรามของมังกรคมชัดกำจายออกมาจากร่างของหลินต้งจากนั้นคลื่นเสียงก็สั่นสะเทือนไปทั่วท้องฟ้าแสงสีเขียวเจิดจ้าวิ่งพลาดไปทั่วบนผิวหนังก่อนที่ความกดดันอันทรงพลังจะแผ่รังสีออกมา ทักษะการต่อสู้เผ่ามังกรร่องรอยความตกใจผุดขึ้นบนในตาลั่วทงเมื่อได้ยินเสียงมังกรคำรามจากนั้นเขาก็ส่ายหน้ามีหน้าละไอ้นี่ถึงได้ยโสนักที่แท้ก็ได้รับการถ่ายทอดศิลปะการต่อสู้ของเผ่ามังกรทว่ามันคิดจริงๆหรือว่าจะมาทำหน้าถือดีต่อหน้าตนได้ แม้ว่าจะเป็นผู้อาวุโสเผ่ามังกรตัวจริงมายืนในเวลานี้เขาก็ไม่ยิงพยองเท่าแกแกเป็นแค่มนุษย์ที่มีโอกาสได้เรียนรู้วิชาของเผ่ามังกรสิ่งนี้จะทำให้แกทะนงตนได้เท่านี้เชียวเหรอลั่วทงเยาะเย้ยอย่างเย็นเยือกดวงตาเขาหนาแน่นไปด้วยไอเหยียบเย็นไอเหยียบเย็นนะครับไม่นานเขาก็กำมือใหญ่ทันใดนั้นคลื่นหยวนยิ่งใหญ่ก็มารวมตัวกันราวกับน้ำหลากที่บนท้องฟ้าเวลาไม่กี่ลมหายใจก่อร่างเป็นปีกแสงขนาดใหญ่คู่หนึ่งคอปีกทั้งสองข้างประกอบด้วยฟันเลื่อยเรียงตัวกันเป็นแนวแม้แต่พื้นเองก็เริ่มสั่นสะเทือนเมื่อเกิดการไหลของแสงลั่วทงงอนิ้วปีกแสงที่อัดแน่นด้วยไออันตรายก็พุ่งไปข้างหน้าพริบตาก็ทะลุมิติยิงเข้าใส่ลินต้งอย่างโหดเหี้ยมปูบึม ลินต้งพ่นเสียงเย็นในหัวใจหลังจากเห็นการโจมตีของลั่วทงเขาส่งแรงไปที่ฝ่าเท้าพื้นลานประลองถึงกับโยกคลอนจากนั้นแสงสีเขียวเรือนรองก็กวาดตามออกมามองเห็นลวดลายมังกรมรกตมากมายพวยพุ่งออกมาจากร่างของเขา สามร้อยตัวมังกรมรกตว่ายพล่านไปทั่วพริบตาก็มีจำนวนถึงสามร้อยตัวอย่างน่าตกใจดูเหมือนว่าวิชามังกรมรกตเทวะของหลินต้งได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้นเมื่อขุมพลังเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยตอนนี้หลินต้งสามารถพึ่งพาพลังของตนเองสร้างมังกรมรกตออกมาสามร้อยตัวแล้วเมื่อตอนที่เขาสู้กับฮวาเฉินที่หอเทพอัคนีเขายังต้องพึ่งพาคัมภีร์ต้าวางหวูเพื่อสร้างลวดลายมังกรมรกตออกมาอยู่เลย หลินต้งไม่คิดประมาทคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังแบบลั่วทงซึ่งซึ่งพลังไปไกลเกินกว่าฮวาเฉินหลายขุมเนื่องจากพลังของลั่วทงเหนือชั้นเกินคาดเดาดังนั้นเขาต้องงัดทุกกลยุทธ์ออกมาเพื่อเอาชนะอีกฝ่ายให้ได้ปัง มังกรมรกตสามร้อยตัวบินฉวัดเฉวียงไปทั่วหลินต้งไม่ได้เคลื่อนไหวโดยไม่จำเป็นเขาก้าวไปข้างหน้าฉับพลันก็เหวี่ยงหมัดออกไปนี่เป็นหมัดตรงธรรมดาธรรมดาที่บรรจุไปด้วยแรงที่น่าสะพรึงกลัวที่สามารถทำร้ายภูเขาได้ทั้งลูกเลยทีเดียวอากาศโดยรอบระเบิดออกเนื่องจากแรงกดดันอันน่ากลัวมังกรมรกตสามร้อยตัวรวมตัวกันก่อร่างเป็นมังกรแสงขนาดยักษ์ที่เกลี้ยวกราดว่ายว่ายฉวัดเฉวียนฉีกผ่านท้องฟ้าในที่สุดก็ทะยานเข้าชนกับปีกเรืองแสงที่คมกริบอย่างไร้ปานีปัง เสียงน่ากลัวก้องกังวานก่อนที่คลื่นการโจมตีที่มีประสิทธิภาพจะกระจายออกราวกับพายุเฮอริเคนกวาดผ่านไปทั่วโลกชั้นดินบนพื้นถูกยกขึ้นคละคลุ้งไปทั่วสายตานับไม่ถ้วนจ้องมองตามแววตาของเขาอัดแน่นด้วยความเคร่งเครียดศึกรอบนี้น่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริง ขอคืนหน่อยละกันแสงโชติช่วงที่ล้อมล้อมรอบลานถุยล้อมรอบลานประลองค่อยๆจางหายไปหลินต้งซึ่งร่างห่อหุ้มไปด้วยแสงสีเขียวก็ย่างกรายออกมาอย่างช้าๆเขาจ้องมองรั่วทงที่ยืนอยู่เบื้องหน้าเขม็งก่อนที่จะหัวเราะเสียงเย็นจากนั้นกำปั้นของเขาก็ชกลงบนพื้นอย่างไร้ปานีปัง รอยแตกขนาดใหญ่ราวพันจ้างพร่านออกไปราวกับอสรพิษร้ายพุ่งใส่เท้าของลั่วทงจากนั้นแสงสีเขียวก็ปะทุขึ้นมาราวกับภูเขาไฟระเบิดฉับพลันร่างมังกรยักษ์ก็อ้าปากกว้างพยายามเขมือบลั่วทงเข้าไปทั้งตัว อ่อนไปแววตาลั่วทงเหยียบเย็นเขาไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรคลื่นแสงใหญ่ลุกฮือขึ้นจากร่างของเขาพุ่งเข้าทำร้ายมังกรมรกตตัวมหึมาจนแตกสลายไปจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนไม่ธรรมดาจริงๆแม้ว่าลินต้งจะแข็งแกร่งขึ้นมากแต่กระบวนการและกระบวนท่าที่ทรงพลังของเขาก็ถูกจัดการอย่างง่ายดายโดยอีกฝ่ายวาบ ทว่าร่างราวกับภูตผีปรากฏที่เบื้องหน้ารั่วทงเมื่อมังกรมรกตสลายไปบังเกิดเสียงฟ้าร้องดังกึกก้องก่อนที่หอกยาวที่พร่านไปด้วยสายฟ้าจะแทงเข้าใส่ลำคอของลั่วทงอย่างไร้ปานี อย่างไรก็ตามลั่วทงก็ทำเพียงปล่อยเสียงเย็นชาออกมาเมื่อเจอกับการจู่โจมที่รวดเร็วแบบนี้เขากดนิ้วไปที่มิติข้างหน้าก่อนที่ลำแสงกระจายออกจากนั้นถักทอกลายเป็นขนนกแสงพุ่งเข้าสกัดการโจมตีของหอกสายฟ้า วาบวาบวาบร่างหลินต้งเคลื่อนไหวเมื่อการโจมตีถูกสกัดเอาไว้ร่างของเขาเปลี่ยนเป็นเงามายาจำนวนนับไม่ถ้วนหอกควงวาดกระบวนท่าเกิดเงาแหลมคมซึ่งสามารถสังหารจอมยุทธขุมพลังสื่อเสวียนขั้นปลายได้ในครั้งเดียวโอบล้อมจุดตายบนร่างของลั่วทงเอาไว้เคร่งเคร่งเคร่งเกิดเสียงคมชัดสะท้อนทั่วลานประลองอย่างต่อเนื่องทุกคนมองเห็นร่างพร่ามัวขยับวูบไหวราวกับลมกดอยู่รอบตัวรั่วทงเงาหอกแหลมคมพุ่งใส่ไม่หยุดทว่าขนนกแสงก็จะปรากฏออกมาสกัดการโจมตีทุกท่วงท่าได้ก่อนที่เงาหอกจะปะทะกับร่างของลั่วทง มองเห็นริ้วแสงตกลงมาราวกับวันเกิดพายุฝนฟ้าคะนองขณะที่อีกจุดยังมั่นคงราวกับภูเขาการโจมตีทุกครั้งถูกสกัดโดยเขาไม่ได้เคลื่อนไหวแม้แต่น้อย การโจมตีของเจ้าได้แค่นี้เองเหรอขนาดแนวป้องกันของข้ายังทำลายไม่ได้แล้วเจ้าเอาความกล้าที่ไหนมาท้าทายข้ากัน ลั่วทงจ้องมองภาพมายาขณะที่รอยยิ้มเย้ยบนใบหน้าของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลินต้งทำราวกับไม่ได้ยินเสียงเยาะเย้ยจากลั่วทงขณะที่การโจมตีของเขาเข้มข้นมากขึ้นแต่ไม่มีใครรู้ว่าหลินต้งมุ่งมั่นเพิ่มขึ้นกระดูกมังกรในร่างเริ่มสั่นเทิมราวกับว่ามังกรโบราณอายุนับหมื่นปีจะตื่นจากการหลับไหลแล้วเคร่ง เสียงคมชัดสายหนึ่งปรากฏขึ้นลั่วทงยื่นนิ้วออกไปคว้าปลายหอกเอาไว้แสงวาววับเคลื่อนไปตามนิ้วยึดไม่ให้หอกย้ายคือไม่ให้หอกนั้นเคลื่อนไหวได้ เฮ้อโง่เง่ายิงยะโสไม่รู้จักประมาณตนมือของลั่วทงจับหอกยาวขณะที่ดวงตาอัดแน่นไปด้วยความเยาะเย้ยและเย็นเยือกสายตาจ้องมองคนที่อยู่อีกด้านของปลายหอกทว่าสิ่งที่เขาเห็นก็คือดวงตาสีเข้มที่มีริ้วแสงสีม่วงทองพวยพุ่งอยู่ภายในริ้วแสงนั้นอัดแน่นด้วยความน่ากลัวและเย็นสถานจิตใจ ว้า ดวงตาสีม่วงทองจ้องมองรั่วทงอย่างเย็นชาอึดใจต่อมาร่างลินต้งก็ขยับเขาพุ่งเข้าหาลั่วทงในระยะประชิดตัวพลางกระแทกฝ่ามือไปที่เบื้องหน้าโอ้โหกระดูกมังกรระดับเทวะในร่างลินต้งสั่นสะเทือนหลังจากเขาซัดฝ่ามือออกไปพลังงานยิ่งใหญ่มหาศาลก็ปะทุขึ้น ลวดลายมังกรแสงสามร้อยตัวแล่นพล่านออกมาจากภายในร่างของหลินต้งอีกครั้งทว่าสีของมังกรครานี้กลับเป็นสีม่วงทองไม่ใช่สีเขียวมรกตแบบเดิมลวดลายมังกรแสงสีม่วงทองบินฉวัดเฉวียงพร้อมกับส่งเสียงคำรามก้องฟ้าแรงกดดันที่กระจายออกมาน่าสะพรึงกลัวมากขึ้นมากกว่ามังกรมรกตอีกหลายขุมนี่คือการเปลี่ยนแปลงหลังจากกระดูกของเขาถูกแทนที่ด้วยกระดูกมังกรระดับเทวะ ปัง มิติเบื้องหน้าหลินต้งแตกออกจากกันและก่อตัวเป็นรอยแตกสีดำขณะเดียวกันท่าทางของลั่วทงก็เปลี่ยนไปอย่างรุนแรงการโจมตีกระบวนท่านี้ของหลินต้งมีพลังเพิ่มขึ้นกว่าครั้งก่อนๆไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า โล่ขนก้าวปักษาอมตะเสียงต่ำลึกเปล่งออกมาจากปากของลั่วทงแสงโชติช่วงพวยพุ่งและกลายเป็นโล่ขนนกอย่างรวดเร็วซึ่งนี่คือการรวมตัวกันของขนนกแสงนับไม่ถ้วนคลื่นเซิ่งสื่ออันอุดมสมบูรณ์ลอยอ้อยอิงอยู่เหนือโล่ความแข็งแกร่งและแข็งแรงจนน่าตกใจแผ่ซ่านออกมาจากมันทว่าหลินต้งก็ไม่ได้หยุดโจมตีเพราะสิ่งนี้อันที่จริงแสงสีม่วงทองในในตาของเขาเข้มข้นรุนแรงขึ้นไปอีกเสียงคำรามมากมายแผ่ลั่นออกมาจากภายในกระดูกมังกรระดับเทวะเสียงนั่นดังสะท้อนอยู่ในร่างหลินต้งก่อนจะกลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่มหาศาลพุ่งขึ้นสู่ฝ่ามือของหลินต้งสีของมังกรม่วงทองสามร้อยตัวกลายเป็นเข้มข้นและบริสุทธิ์มากขึ้นบึ้ม ฝ่ามือมังกรที่เกือบจะเป็นสีม่วงทองโดยสมบูรณ์กระแทกอย่างโหดเหี้ยมใส่โล่ขนนกที่มีพลังงานทั้งสองสายชนกันเหล่าผู้ชมก็รู้สึกหัวใจเต้นไม่เป็นระส่ำจากนั้นคลื่นพลังงานจากการโจมตีที่อธิบายไม่ได้ก็กวาดตัวมาจากพื้นที่ภายในลานประลองขนาดพันจั้งก็ยุบตัวลง ปัง คลื่นการโจมตีขยายเป็นวงกว้างขณะที่ดวงตานับไม่ถ้วนจ้องมองไปที่จุดปะทะไม่นานม่านตาของพวกเขาก็หดเกร็งกระทันหันจากนั้นก็ได้ยินเสียงแตกคมชัดก่อนที่ร่างร่างหนึ่งจะกระเด็นออกมาในสภาพที่น่าอนาถเป็นระยะทางกว่าพันจั้งจากจุดที่กำหนดวงคลื่นทว่าก่อนที่จะกระแทกลงบนพื้นร่างนั้นก็ทรงตัวได้อย่างมั่นคง ฮะ ดวงตาจำนวนมากจ้องมองไปที่เกือบจะร่างไปไปทันทีเกือบตอนที่ร่างจะกระแทกกับพื้นทันใดนั้นคลื่นความโกลาหลก็ปะทุขึ้นแววตาพวกเขาเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อนี่เป็นเพราะคนที่เกือบจะล้มลงกับพื้นอย่างหมดท่าก็คือลั่วทงลินต้งสามารถทำลายแนวป้องกันของลั่วทงจนยับเยินจากกระบวนท่าเมื่อครู่นี้ ชายคนนี้น่าเกรงขามจริงๆเหล่าคนมุงแลกเปลี่ยนสายตากันพวกเขาต่างเห็นอาการตื่นตะลึงของอีกฝ่ายจอมยุทธขุมพลังสื่อเสวียนขั้นกลางระยะปลายสุดที่สามารถทำลายแนวป้องกันของจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนให้แตกสลายในกระบวนท่าเดียวนั้นน่าสะพรึงกลัวยิ่งหนัก ผู้นำทั้งสองของกองทัพสายฟ้าฟาดไม่ธรรมดาจริงๆปัง ร่างของลินต้งปรากฏขึ้นช้าๆที่กลางอากาศรัศมีแสงบนร่างของเขากำลังเปลี่ยนจากสีเขียวมรกตเป็นสีม่วงทองกลุ่มแสงไปรวมตัวกันที่เบื้องหลังก่อร่างเป็นมังกรม่วงทองตัวมหึมาซึ่งทอดตัวยาวไปไม่มีจุดสิ้นสุดมังกรตัวมหึมาก้มหัวขณะที่ดวงตาเย็นชาจ้องมองสรรพสิ่งใต้หล้ากลิ่นอายกดดันที่น่าสะพรึงกลัวทำเอาจอมยุทธมากมายหายใจไม่เป็นจังหวะ ไม่มีใครคิดเลยว่าแรงกดดันพิเศษที่มีเพียงสมาชิกของเผ่ามังกรจะปรากฏบนร่างมนุษย์ยิ่งกว่านั้นความบริสุทธิ์ของแรงกดดันยังมากกว่าจอมยุทธลำดับต้นๆในเผ่ามังกรเสียอีกใบหน้าของพี่น้องทึ่งเครียดลงหลายส่วนชัดเจนว่าพวกเขารับรู้ถึงไออันตรายที่มาจากลินต้งแล้ว <coughs> มีเสียงไอแผ่วเบาดังมาจากขอบฟ้าร่างน่าสมเพชของลั่วทงก็ยื่นมือออกมาปาดเลือดที่มุมปากเขาเงยหน้าขึ้นดวงตาจ้องมองลินต้งที่อยู่ไกลออกไปก่อนจะฉีกยิ้มทว่ารอยยิ้มที่คลี่ออกมาเต็มไปด้วยไอสังหารที่โหดเหี้ยม ข้าว่าประเมินเจ้าเอาไว้สูงแล้วนะแต่ก็ยังพลาด แต่ข้าจะไม่มีโอกาสแบบนี้กับเจ้าอีกแล้วแสงโชติช่วงพลาดในดวงตาของลั่วทงหลังจากพูดจบทันใดนั้นจิตสังหารเข้มข้นครากก็กวาดออกมาจากร่างของเขาจากนั้นเขาก็กำมือแน่นกลุ่มพี่น้องเทิงถึงกับร่างกระตุกก่อนที่เสาโบราณทั้งสี่จะพุ่งเข้าไปหาลั่วทงและหยุดอยู่ข้างๆเสาเทวจรุจตุรทิศก่อตัวอย่างสมบูรณ์ภายใต้การควบคุมของเขาเห็นได้ชัดว่าลั่วทงวางแผนที่จะปล่อยไม้ตายของเขาออกมาแล้ว เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเปิดฉากออกมาครับดุเดือดเลือดพล่าน โอ้กระเซาะกระเซ็นไม่รู้จะพูดยังไงดีโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งจริงๆเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
With a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt.